สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้วันเสาร์พี่น้อง เหมือนวันหยุดวันพักผ่อนวันหนึ่งเนาะ นี่ครับ บ่าวตุ้ยสิมาเยี่ยมเยี่ยมลูกๆพี่น้อง ฟังหาสาวเนาะ น้องพึ่ง น้องเนเน่ น้องขิม น้องเดีย น้องแก้ม <coughs> นี่ครับพี่น้อง คุณๆครับคันนี้สงสัยพ่อเพิ่นมาพี่น้อง พ่อน้องแก้ม ไอ้นี่น่าจะเป็นพ่อน้องขิม ส่วนนั้นน่าจะเป็นพ่อเนเน่พี่น้อง ถ้าเดาไม่ผิดนะ เพิ่นมีความห่วงใยมาเยี่ยมเยียน เยี่ยมลูกตลอดตัวพี่น้องเพราะลูกเพิ่นกัน น้องก็ยังเด็กๆกันอยู่เนาะ15 16หนึ่ง เดินตามความฝันตัวมาจากบ้านตัว เดือนกว่าแล้วระยะเวลา แม่นจะดีตัวนี้ เอ้ย แม่นดีตัวพี่น้อง ลูกเอก ลูกหลาอยู่ไสลูก ลูกหลานอนพักอยู่ไส โอ้อันใหม่นะบ่ ลูกสาว ลูกสาวสุดที่รัก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเต้ยเต้ยไปไสโลกอยู่ไส <laughs> เต้ยเต้ยเองนอนไหนเนี่ย
นอนนี่ นอนห้องนี้ค่ะ นอนบ้านใหญ่
รู้อยู่พ่อก็ถามไปอย่างนั้นแหละ
หูอยู่
กินข้าวยัง
เนี่ยค่ะ มีปลาเผาไก่ย่าง
ใครดอก
วันนี้แม่แล้วก็แม่ของน้องๆทำส้มตำมาให้ค่ะ
ใครดอกคนนี้เอฟซ่ง FC
แม่นมื้อนี้ไม่มื้อนี้ญาติญาติเพิ่นมาเยี่ยม
บ่เจ้าของนะแม่
มี FC
มี FC ตัวยงตัวยง
KKEE
โอ้ยน้องน้องพ่อนี่แหละ
KKEE ค่ะ เดี๋ยวไปรับประพาดาก่อน
หล่าเดี๋ยวจะคุยกันแป๊บนึง อันนี้ชื่อนุกเกอร์ใช่ไหม
สวัสดีครับ
นุกเกอร์ อันนั้นแซมใช่ไหม
แซมครับ
อันนี้
เก่งครับ
เก่งนะ
ครับ
เก่งดีพี่น้อง เก่งดีเก่งสมซื่อเพิ่นอยากเพิ่นเต้นเก่งเก่งซ้อมเบิ่งมาดนอยู่
<laughs>
พี่น้อง เอาจังใดกะเดี๋ยวจะมาคุยกัน เดี๋ยวสิสัมภาษณ์คุยกับนุกเกอร์อยู่ เพราะว่า ไปสืบสอบประวัติมาแล้วหนีคดีมาหลาย
เอ้า
ว่าหยอก ว่าอยากหูอยู่เพราะว่า ตัวเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยรู้เลย ไปเห็นแล้วไปเห็นมาแล้วไปเห็นการเต้นมาแล้ว เดี๋ยวจะคุยกันเนาะนุกเกอร์เนาะ
จอบอยู่
จอบไม่ได้จอบหรอกซ้อม โอเคครับ
เอาไปให้พี่
เอ้า
ไม่พี่บอก
อันนั้นว่าร่วมญาติมันคือหลายแต่ทั้งนานมาเนี่ย
วันนี้ญาติพี่น้องมา ญาติมาเยี่ยมมาเยี่ยมญาติ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
โรตีตัวนี้
โรตีจะไปแจกพี่
ว่าได้ยิน บ่แม่นอัน เพิ่นทักเมื่อถามมาคุยมั้ง เอาสวัสดีครับ สวัสดีอ้ายไส้น้องแน่ๆครับอ้ายแท้ๆสวัสดีแม่น้องอันเอื้อยครับนี่เอื้อย
อาจจะแท้ครับ
มาบรรณาเจ้าของแท้มาบรรณาแท้
ทางเที่ยวตามทางไปหน้าครับ
มาดนไป
ไปฮอดสักพักหนึ่งครับ
เดี๋ยวจัง
3-4 นาที
ป้าจะมีเรือตรงโรตีแท้
โอ้ยยังป้าเดี๋ยวขอสั่งคอนเทนต์ก่อน
ได้รับความอนุเคราะห์จากทางไหนนี่บอกให้ฟังเนี่ย
บ้านฮักน้องอะไรนะน้อง
บอกให้ฟังเนี่ย
แม่เฮ็ดเองแม่ก็ปล่อยเฮ็ดเอง
โอ้ทำขายใช่ไหม
เอา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณแม่
เอาเจ้าเคยขายโรตีติหรือว่าคู่มือนี่ยังขายอยู่
ไม่ได้ขาย
อันนี้โรตีสนับสนุนโรตีสายไหมจากบ้านฮักน้องเนเน่
แม่เอสเอสเองเนี่ย
จ้าเฮ็ดเอง
ลีบอกเคยขายโรตีติ
ขายปากไต่เลยครับ
ฮะ
แม่
ขายหอดปากไต่ผมตะกี้จังหวัดตรัง
เอาเพิ่งรู้ได้เนี่ยเอาขนลูกเนี่ย
จ้าเฮ็ดเอง
ไป นี่น้อยๆครับ
ไปขายอยู่จังหวัดไหนภาคใต้
ไปจังหวัดตรังครับ
โอ้จังหวัดตรัง
ขอบคุณนะ
โอ้ยเป็นไง
เอากลับบ้านน้ำบอกไม่เอากลับบ้านน้ำ
แคว
บอกแล้วเอากลับบ้านน้ำ
เอาใส่ดามาไหมสิถ่ายรูป
เอากลับบ้านน้ำทางเดียวกัน
แล้วถ่ายรูปแต่ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปลูกก่อน
ตรงกลาง
พี่น้อง โอ้ยบาตุ้ยเอาบ่หลายดอกเบิ่งเอามาเบิดนี่ เพราะอะไรลูกไป
อ๋อ
บ๊ายบาย
จ้าได้หมดอยู่
ยังลูก
กินเบิร์ดหันกันเลยตัดขา
เบาหวานขึ้น โอ้ยพี่น้อง เพิ่งรู้
ว่าได้อยู่น้องดีอยู่
อ่ะ เพิ่งรู้ความจริงนะเนี่ย
เดียวเดียว
เอาไปให้ไปข้างในไหมเดี๋ยวพี่ไปถ่าย
ป้าเพิ่งรู้นะเนี่ย
มีพี่โจมีใครบ้าง
เข้าประตูหลังก็ได้
ป้าด
เออเข้าประตูหน้า
นี่กำลังแจกโรตี
เดี๋ยวสิพาเข้าห้อง
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
ถามในกรซีมานี่สุเจ้านัดกันมาบ่หรือจังไหน
ว่าครับก็ได้นะ
พ่อน้องโก้น้องแก้มก็บ่ได้นัดกันมาติ
พ่อมันเป็นวันหยุด
โอ้นี่พี่น้อง
ราชการ
ระวังงูเด้อ
บรรยากาศ
นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลย
ไอ้ยังก่อนนี่ ไอ้ยังก่อนนี่
อันนี้น้องไอดีค่ะ
นางเอกสาว
อนาตาเซียค่ะ มาจากอย่างก็
นางเอกสาวครับ นางเอกสาวผู้นำทีมงาน <laughs> นี่พี่น้องโอ้ยเพิ่งรู้ความจริงว่าเพิ่นนี่ ปาด
เอาไปเรื่อยๆค่ะได้อยู่
50-60 สุดนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ เอ๊ะตั้งแต่จังม่วงนี่ ปาด
โอ้ยพ่อห้องลงถ่ายทำไมเนี่ย
มีงูไหมน่ะ
มี
ปาดเพิ่งรู้ว่าพ่อน้องไอดินแม่น้องไอดินไม่ใช่พ่อน้องเนเน่แม่น้องเนเน่เคยขายโรตีมาก่อนเนี่ยทำเองนะน่ะ
พ่อกับแม่หนูยังไม่มา
เหรอ นี่พี่น้อง ได้มาเพิ่นกับแบ่งปันกันสุดยอดครับ เลิศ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 
ก็จะเอาความอ้วนมาเสิร์ฟให้พี่ๆทุกคน ขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอให้ถึงรางวัลที่สองเด้อ
รอบที่หนึ่งอยู่ไหนครับพ่อ
<laughs> พ่อตุ้ยเอาเองรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองยังหาใบ
รอบที่หนึ่งพอคุยเอาไปแล้วครับ
คอยหากระหูว่าทุกเจ้าบ่ธรรมดาดูอาชีพเก่าเจ้านี่
ครับอาชีพ
หอย
ยังลูกตัวง่าย
อีหล่าเคยเอ็ดกับพ่อป่ะเนี่ยเคยซอยพ่อซอยแม่ตีป่ะเนี่ย
บอค่ะแต่ว่าเคยขายค่ะ
ขายอยู่ไส
อยู่วาปีค่ะ
อีนี่
เดือนไรไก่แล้วอ่ะ
เอ้ย
นายกตัวตู้ใจก่อนตรงกลางบ่
ขายเป็นดี
โอ้ยพี่น้องครับ ลูกสาวขอยอีแขวว่าธรรมดาตัวเนี่ย โอ้ย ข่อยมาถือจังหวะพอดีตัวเนี่ย โอ้ยพุ่น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ามีหยังมาฝาก
หลายอย่างครับ
ถามหาของฝากอย่างเดียวเลยพึ่งเอ้ยอีหล่า ว่าวเนี่ยจะกินหลายลูก
ยังไม่รู้
โอ้โห ลูกสาวข่อย
ยังบ่หลับ
ลูกสาวไงข่อยโอ้ไอเดียกินเยอะๆเลยลูก
ยิ้มแล้วค่ะ
บ้านน้องเนเน่แจกของหวานแต่ว่าบ้านพี่เต้ยเต้ยนะคะพรุ่งนี้น้องๆต้องขายโปสเตอร์ใช่ไหม
คืออย่างอะนะ
ค่ะ
ปาด
เอามาให้เอา
พี่น้องจะเป็นหยังแตกอยู่บัดนี้เบิ้งข่อยกะโอ้ยบ่ได้เบิ้ง โอ้ย
น้องๆเอาไปแต่งหน้าหนามือแต่งหน้าจะได้หน้าชุ่มชื่น นี่เอาใส่น้อง
อ่ะคือมีแต่แนวแจกแนวหยังระบาดเนี่ย
เราอยู่กันแบบครอบครัว
ลูกพอแล้วพอแล้วพี่บอกว่าพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเมื่อกัน เมื่อกันเนื้อได้แล้วเมื่อแล้วเมื่อกัน โอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายเมื่อแล้ว
แม่ง
พ่อละคอย นี่พี่น้องโอ้ยทอดเนื้อทอดหยังโอ้ เอาครับพี่น้องครับอุ้ยวันเป็นวันรวมญาติพี่น้องมื้อนี้
เอาไปแบ่งกัน
นี่ครับ
มือมาก มือมากมาคนแต่งหน้า
ลูกก็ได้ไปหาแม่แม่ก็มาหาลูกคนนอกครับแม่
อ้าว แม่ก็พออยู่พี่ลูกก็อยู่พุ่นบาดเนี่ย introvert อีกแล้ว
ข้างในนอนพักผ่อน
แล้วไอ้ขิมอ่ะ
แม่ซื้อเครื่องสำอางจ้า
พ่อกับแม่ก็มาอีก โอ้ยตายตายเอาแต่ละคนมาเนี่ย
วันนี้มันเป็นมือล้มยาตัวพอตัวอีหลี
ได้พ่อได้แม่หลีมาลืมเฮาเบิดละบาดนี้
แม่น้าบ่ได้
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพ่อพี่น้องเมื่อไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องเด้อ ขนาดกินข้าวลูกสาวข่อยยังเปะอยู่พี่น้องเอ้ยลูกเบียร์ข่อย เอาพี่น้องครับไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เว้าแน่จะกินหลายลูก เออกินแน่จะเว้าหลาย พี่น้องนะเบิ่งสาวเพิงข่อยโอ้ทำได้กินนะโพดโพดโม่บักแตง
ไม่เตยแล้วเอา
หนูมานั่ง
เขาหนาแหล่
เอา
เอาแล้วมาหนาวหายแล้วป่ะเขาหนาแหล่
ก็เลยต้องบำรุงบอก
แม่ไม่ได้รับดีเด้